สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปนี้นะคะเรามาอยู่กับโป๊กเป
อ่าแต่ว่าวันนี้เราคือเขาจะไม่มาในโหมดน่ารักแล้วเขาจะมาในโหมดแบบว่าเข้มๆดุๆหน่อย่
โป๊ก อืม ใช มาในกับเพลง
เอ็กซ์ดี
เอกดี จะเป็นยังไง เรามาดู
รับชมกันดีกว่า
พี่ก้าในโหมด เอก ดี กันนะคะ
ไม่เห็นโหมดนี้นาน
เออหลังจากที่เป็นปุ๊กปิ๊กของเรามาอย่างยาวนาน
อืม โอ้เท่เชียว
เด้งขึ้นมาอย่างนี้เลย
โอ้โอ้โดนมัดโดนมัด อารมณ์แบบช่วยผมด้วยครับ
โอ้ มึง
กำลังพยายามอยู่
เออ
กำลังพยายามไล่อยู่ ผมไม่ได้มองหน้าปิ๊กเลย
เออ ดูดูปิ๊กกันดูปิ๊กปิ๊กผมบอลดีมากเลยปิ๊ก
อันเซลซี่
เออ โดนมัดโดนมัด A T G to the U to the S T D ได้ท่อนเดียว ฟังทัน โอ้
โอ้ค่ะ
เดี๋ยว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 
อ่ะกูไม่ดูซับแล้วนะกูดูกูดูก่อนกูดูภาพก่อน
เดี๋ยวมึงหายใจทางไหนก่อน
โอ้
โอ้กัดปากเมื่อกี้
อ๋อ เท่มาก โอ้มึง อืม
ปิ๊กบอกไม่เล่นนะพี่ไม่เล่น
วันนี้ผมจริงจังนะครับ
ผมเอกัสดีวันนี้ผมมาในมาดเอกัสดี
เออ
โอ้มึงเราแรปทั้งเพลงแล้วแบบรัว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 เลยอ่ะ
โอ้โห
เอ๊ะอ้าวกำลังจะเอ๊ะใช่ไหม โอ้พัง ข่าววิง
อืม
ชอบ
อืม
ยกไม้ยกมือ ก็คือแบบมึงแรปทั้งเพลืงแล้วแบบเร็วๆรัวๆเลย
อ ม
ดุมากอ่ะ ถ้าเธอสแว็ก
ขั้นสุดมาก
A to อะไรนะ
เอ
to the G หรือ to the D หรืออะไร
เออไม่รู้สักอย่าง
S T D อะไรสักอย่างโอ้คือแบบหายใจทางไหนก่อนวะ
แต่เอาจริงนะอาจจะไม่ทัน
มีซับอิงโผล่ขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ทัน
<laughs> มันจะจะ เร็วมาก
เพราะฉะนั้น เราจะมาซ้ำกันที่ ไทยซับหลังจากที่เมื่อกี้เราปั่นวิวจากเราปั่นวิวกับ
มาดูเนื้อดีกว่า
Official เอ็ม วี ให้น้องไปแล้ว
เออมา
เรามาดูซับ ดูว่าเราจะทันไหม
เออ
<laughs> มาเลยเรามาดูเลยกัน ชอบซับตรงที่แบบเอา เอ็ม วี มา
เออ สวยนะแบบนี้
เห็นได้ถึงแบบความทุ่มเทมากเลยอะ แต่คือ Agust D นี่คือดุมาก
อืม
ไม่ทำเป็นแบบ แถบแบบเวลาขึ้นอ่ะ
เออ <laughs>
โอ้ โอ้
เออ
<laughs>
โอ้
โอ้ โอ้
อ่า
ผู้ชายประหยัด <laughs> ก็ไปบีบอร์ดแล้วจ้ะตอนนี้ ไปบีบอร์ดแล้วจริงๆ To the U to the S T D อ๋อเด็กๆกู
อ่า
ก็คือแอนตี้หน้าชา โอ้
มาละ
มึงกดไม่ทัน โอ้
อืม
โอ้ โอ้ ไม่หาเลย โอ้ แต่ว่าที่ว่าในแต่ละงาน โอ้ I'm sorry โอ้ อืม โอ้แร
อ่า
ง โอ
อืม้
โอ้โห ปิ๊ก I love you มาก
สุดมาก
โอ้
ของเขาจริงนะเนี่ยคนจริงของแรง
เจ๋งจริง เป็นการเอาคืนด้วยผลงานจริงๆ
เนี่ยแหละ Agust D นะ
จริง มาดมาดน้องน้องในมาดเอกัสดีนี่คือแบบเป็นอะไรที่ดุที่เท่แบบ มากๆ
ช่างแตกต่าง <laughs> จากเวอร์ชันที่เราเห็นมาบ่อยๆเออ
จริงแตกต่างจากปิ๊กของเรามากเลยอันนี้คือดุมากและชอบการที่แบบ ใครว่าใครอะไรมาตอบกลับด้วยผลงานเพลงจ้า
คือเอาจริงๆพวกป้านี่เขาก็ว่ากันด้วยแบบไม่เหตุผลเลยเนาะเอาจริง
เอาจริงปะ เป็นกูกูโดนอย่างเงี้ยกูเป็นแอนตี้กูร้องไห้แล้วนะ ร้องไห้หนึ่งคือแบบพอมาดูเนื้อแรงมากร้องไห้สองถ้าไม่รู้เนื้อมึงด่าอะไรกูฟังไม่ทัน
ๆเขาอาจจะไม่รู้สึกอะไรก็ได้นะแอนตี้อ่ะเอาจริงๆ
ไอ้พวกนี้บางทีโดนโดนด่าแล้วมันมีความสุขงี้เหรอ
เออ เออไม่รู้ใช่
จิตใจทำด้วยอะไรโรคจิตหรือเปล่าแต่ฉันชอบอะแต่แบบแรปรัวๆ
เราไม่ใช่เขาเราไม่รู้หรอกเอาจริง ใช่แต่ถือว่าแบบเป็นคนที่แบบได้ดีมากคนหนึ่งเลยนะ
เขาเก่งมากเลยนะจริงๆคือแบบอย่างที่เขาพูดแบบมันจำพวกพวก
อืม
พวกแรปเปอร์ใต้ดินบางกลุ่มเนี้ยมันจะชอบโจมตีพวกแรปเปอร์ที่เป็นไอดอลซึ่งน้องเคยเป็นใต้ดินมาก่อนแล้วน้องก็เปลี่ยนเป็นไอดอลพวกนั้นมันก็อาจจะมาโจมตีอะไรเงี้ยเหมือนอีรายการตอนนั้นที่เราฟังอะที่มันบอกว่าแต่งตัวเหมือนเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแรปเปอร์ได้หรออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม อ่า เออเออเออ ไม่เกี่ยวปะ
ที่มันที่มันดูซึ่งเนี่ย น้องก็ฟาดกลับซึ่งมันก็ตรงๆคือผลงานน้องเจ๋งมากเลยนะ คือจริงเอาง่ายๆอะ
คือ คนพวกนี้เขาคิดอะไรกันอยู่ไหมเข้าใจ
เอาจริงๆก็คืออิจฉานั่นแหละอิจฉาก็บอกอิจฉาถ้าน้องมันไม่เก่งจริงอะไรอย่างเงี้ยค่อยว่าอย่างนั้นนี่คือผลงานเขาแบบ
เออ อืมอืม
ชิว ขึ้นไปแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนจะไปบิวบงบิวบอร์ดในเนื้อซึ่งตอนนี้ก็ไปเลยจ้าได้แล้วจ้า
เออ ก็คือถือว่าประสบความสำเร็จสูงมาก
น้องประสบความสำเร็จมากแล้วจ้าตอนนี้พวกนั้นก็จะดิ้นกันต่อไปจ้าก็น้องก็ใช้ชีวิตของน้องมีความสุขต่อไปให้มันดิ้นตายเลยไม่ต้องไปแคร์
ใช่
ระหว่างเดินบนถนนเราก็จะต้องมีสุนัขเห่าหอนเป็นประจำอยู่แล้ว
มีอุจจาระมีอะไรก็แบบอ่ะแล้วก็ข้ามๆไปอย่าไปสนใจเออ
อืม มีกรวดหินดินทรายมีอะไรแล้วก็อยู่ของเราไปให้มีความสุขมันเห็นเรามีความสุขนั่นแหละคือการตอบกลับที่ดีมันจะดิ้น
ใช่
ก็ยังไงนะคะคลิปนี้ก็ถือว่า ชูก้าของเรา ปุ๊กปิ๊กเราไม่ปิ๊กอีกต่อไปในมาดเอกัสดี
จัดการทำการตอบกลับได้อย่างสวยงาม
ถูก แซบเสดวมากยังไงก็ฝากติดตามช่องเราด้วย <laughs> ฝากกันยังไง
ได้เหรอ
ฝากด้วยฝากติดตามผลงานน้องๆต่อไปแล้วก็ติดตามช่องเราด้วยนะคะคลิปหน้าจะมาทำเพลงอะไรก็รอดูกันนะวันนี้ไปกันก่อนนะคะ
ครับ จ้ะ ไปแล้วนะครับเจอกัน วันเออคลิปหน้าสิอ่าโอเคครับไปแล้วครับผม
รอบหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย